วันนี้นะคะเราจะมาใส่ปุ๋ยบำรุงถั่วเราครั้งแรกนะคะ นี่เราก็พรวนดินก่อนนะคะ พรวนดินให้รอบๆต้นเขาค่ะ นี่ค่ะ พรวนดิน แล้วเราก็ใส่อันนี้นะคะ ปุ๋ยขี้ไก่โรยไปรอบๆนะคะ รอบๆด้านนอก ค่ะ โรย แล้วก็รดน้ำค่ะ ที่เราไม่ใส่โคนต้นเพราะขี้ไก่เขาร้อนนะคะ เดี๋ยวพอใส่โคนต้นนี้จะทำให้ต้นเขาตายได้นะคะ นี่ค่ะ หลุมต่อไปเราก็พรวนเหมือนเดิมนะคะ พรวนดินให้รอบๆต้น แล้วก็โรยขี้ไก่เหมือนเดิม นี่นะคะ ต่อมาก็เหมือนเดิม ต้นเล็กนะคะ เราก็ต้องเริ่มบำรุงเขานะคะ เขาจะได้งาม นี่ก็เหมือนกันนะคะ หญ้า ถ้ามีหญ้าเราก็ถอนหญ้าออก นี่ อันนี้ก็มีหญ้า เก็บหญ้าไป แล้วก็พรวนดินให้รอบๆต้น อันนี้ที่เราปักไว้เราจะได้รู้นะคะ ตอนที่เขายังไม่ขึ้น เราจะได้รดน้ำถูกนะคะว่าเม็ดเราหยอดไปตรงไหนนะคะ ก็โรยขี้ไก่ไปเหมือนเดิมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นพริกหยวกค่ะ ก็เราลองปลูกดูนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพรวนดินให้เขานะคะ ส่วนอันเนี้ยเป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวจะลองเอาไว้ดูนะคะ ว่าเขาเป็นต้นอะไร มันติดมานะคะ เริ่มออกดอกแล้วล่ะค่ะ นี่พริกหยวกของเรา เราจะบำรุงเขาให้เหมือนกันนะคะ โดยพรวนดินรอบๆต้น แล้วเราก็จะใส่ขี้ไก่ ค่ะ รดน้ำเลยนะคะ อันนี้ทดลองซื้อมานะคะ เพราะยังไม่เคยปลูกพริกหยวกค่ะ ทดลองซื้อมาที่ตลาดเขามีขาย ก็เลยลองมาปลูกดูนะคะ ถ้าได้ผลดีเดี๋ยวจะกลับไปซื้อมาปลูกใหม่ นี่นะคะก็เป็นแตงร้านค่ะ ปลูกไว้ประมาณ 7-8 หลุมนะคะ ก็ไม่ได้ขึ้นทุกหลุมนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพรวนดินข้างๆ แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะคะ รอเวลาเขาขึ้นคลา แตงร้านเนี่ยปลูกก่อนถั่วฝักยาวได้ 5 วันนะคะ เพราะว่าแตงร้านเนี่ยเป็นเม็ดที่เราซื้อเป็นซองๆเอามา ส่วนถั่วฝักยาวก็เป็นถั่วของเรานะคะ ที่เราปลูกไว้แล้วเขาก็แก่ค่ะ ปล่อยให้เขาแห้งแล้วเราก็เอามาปลูก เขาจะขึ้นง่ายกว่าเม็ดซองนะคะ เพราะเม็ดเขาค่อนข้างสด นี่ค่ะ หลุมต่อไปเลย อันนี้ก็มีหญ้า เดี๋ยวเราเก็บหญ้าทิ้งก่อน นี่ค่ะ เริ่มแตกใบที่ 3 มาแล้ว ปลูกเอาไว้กินเองนะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วย แล้วก็มีความสุขนะคะ ที่เห็นเขา โอ้ย วันนี้โตเท่านี้แล้วนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยขี้ไก่เหมือนเดิม นี่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นดาวเรืองนะคะ ปลูกไว้จะทัน กะว่าให้ทันลอยกระทงนะคะ แต่จะทันหรือไม่ทันยังไม่รู้นะคะ ก็โตดีแล้วล่ะค่ะ ซื้อ ไม่ได้เพาะเองนะคะ ซื้อเขาเพาะมาขึ้นมาเล็กๆ ก็อันนี้ก็ใหญ่ไปแล้ว ปลูกแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกต้นนะคะ เนี่ยที่ซื้อมาเพาะ ซื้อจากการเพาะมาเนี่ย แต่อันนี้ก็เริ่มโตแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยกับเขานะคะ โดยใส่ปุ๋ยขี้ไก่โรยไปรอบๆ อันนี้ก็มีหญ้า เก็บหญ้าออกก่อน